ให้มาเพื่ออย่างให้มาแล้วหมุนไม่ได้
พี่ผมชื่อน็อตตัวเปิด NOM1 พูดผมชื่อ No SPYNOM1
ไม่เอาแล้วถ้างั้นน่ะ
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดไม่รู้
หมุนไม่ได้อ่ะ
พี่ไม่ระบุตัวตนพูดรีแรงสิ
เดี๋ยวผมไปรับพี่เขาก่อนนะแป๊บนึงรับเพื่อนผมยังไม่รับเพื่อนเลยโอเครับแล้วครับผม รับแล้ว
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดทำไมสิริต้องอ่านชื่อ พี่หวานแหวพูดเอาช่องแม่ติดตามแล้ว
ขอบคุณครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเล่นกันดีกว่าเปลี่ยนชุดก่อนไหม ชุดนี้เบื่อยัง
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดพี่หนูอยากได้ถ้าหัวใจ
อยากได้ท่าหัวใจอ่ะผมมีไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ท่าพิเศษท่าไหนวะ โอ้ผมมีท่านี้48วัน ท่าหัวใจอยู่ไหนอ่ะผมมีอ๋อนี่ไงผมมี100ท่าเองทุกคนผมมีท่าไม่เยอะนะ
พี่หวานแหวพูดเพชรพี่พอไหม พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดมันส่งให้กันได้
ผมเอาเพชรนี่ผมจะเอาเพชรไว้เติมมันนี่เติมเลื่อนขั้นนะ แต่ต้องเก็บทุกวันนะนี่ผมมีเก็บทุกวันถึงวันที่ 5
พี่หวานแหวพูดพี่เลื่อนผ่านมาแล้ว
เลื่อนผ่านมาแล้วหรอนะ อันนี้เหรอกดส่งยังไงอ่ะ ผมไม่ค่อยได้กดใช้หรอกกดส่งยังไงเอ้า
พี่หวานแหวพูดใส่ชุดเลื่อนขั้นให้ดูหน่อย
ผมยังไม่ซื้อดีครับผมขาดอีก70ครับผมต้องอีก2วันนะ
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดมันต้องใช้เพชรส่ง
มันต้องใช้เพชรส่งเหรอผมไม่มีเพชรอะดิ เพชรผมจะไปซื้อนี่
พี่หวานแหวพูดที่พี่รับแล้ว
เพชรผมจะไปใช้ผมจะไปเติมมานี่
พี่หวานแหวพูดชุดผู้ชายอะ
นี่ชุด
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดมาแล้วคะ
ผมจะซื้อตัวนี้นะ 280ต้องเก็บอีก2วันนะ มาแล้วสวัสดีครับพี่ปุ้ยฝ้าย
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดไม่รู้ว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่ พี่ไม่ระบุตัวตนพูดไปดันแรงละ
โอเคพี่ ผมเล่นแรงไม่ได้ดิ มันรีแรงแล้วเหรอ ไหนดูซิรีแรงแล้วยัง อ๋อรีแรงแล้ว
พี่หวานแหวพูดพี่กดให้ดูหน่อย
กดอะไรพี่ กดอะไรครับ กดดียังกดดียัง อ๋อนี่อ่ะ กดเท่าใจเหรอนี่ นี่เจ้าดอกไม้ ถ้ามี100ท่านะทุกคน
พี่หวานแหวพูดใส่ชุดที่พี่รับให้หน่อย
อ๋อชุดผู้ชายเหรอโอเคโอเคเปลี่ยนตัวก่อนนะ
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดอยากได้กับเขาบ้าง
นี่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนตรงไหน
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดโอ้ไมกอดเพชรเยอะมาก
เพชรเยอะมากเพชรไม่พอเลยฮัลโหล
พี่หวานแหวพูดผมเหลือไดมอนด์1แรง
เปลี่ยนตัวผู้ชายก่อนใช่ไหม เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ โอเค แล้วก็เปลี่ยนชุดใช่ไหมชุดที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ อ๋อนี่ชุดนี้ชุดนี้ใส่ทั้งชุด โอเค นี่ชุดนี้เหรอกระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าหน่อยแล้วกันกระเป๋าเป็นอะไรอ่ะ
พี่เก่าพิชยานันท์ดิชัยชานาพูดเธอ
กระเป๋าอะไรดีอ่ะกระเป๋าไททันเหรอ
พี่หวานแหวพูดพี่ไม่ทันผู้หญิงหรอ
นี่กระเป๋านี้ดีกว่า กระเป๋านี้
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดขอ่เล่นด้วยได้ไหมคะ
นี ได้ครับมาเลยมา เล่นด้วยกันเลย
พี่หวานแหวพูดชุดผู้หญิงที่ไม่ทันหรอ
ชุดผู้หญิงไหนอ่ะ ชุดผู้หญิงไหนอ่ะ ชุดผู้หญิงไหนอ่ะ
พี่หวานแหวพูดมันมีของผู้หญิงด้วย
ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจมีของผู้หญิงเหรอ นี่ของผู้หญิงน่าจะอยู่ในนี้มั้ง แต่ไม่รู้อันไหนอ่ะ ในนี้มีกี่ชุดเนี่ยมี144ชุด หาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกในนี้เนี่ย หายาก ไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะ หรือว่าใส่ไปแล้วหรือเปล่า จำไม่ได้อ่ะชุดเยอะอ่ะอันนี้
พี่หวานแหวพูดมันจะมีของผู้หญิงด้วยอัศวิน
ไม่รู้อันไหนไงมันเยอะอ่ะ 144 อันอ่ะ
พี่หวานแหวพูดมันเป็นสิทธิ์ขั้นสูง
นี่แหละสิขั้นสูงหมดอันนี้ก็ รวมสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะเนี่ยอันเนี้ย นี่ก็รวมสิทธิ์ขั้นสูงด้วย นี่ก็สิทธิ์ขั้นสูงนะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ ก็ยังไม่ได้เปิดนะ อันนี้
พี่หวานแหวพูดพี่ได้รับไหมของผู้หญิง
ได้รับแล้วครับของผู้หญิงรับก่อนนะของผู้ชายไม่ได้รับนะเพิ่งมารับเมื่อกี้ของผู้ชาย เอ๊ะ หาไม่เจอหรอกผมบอกเลย หาไม่เจอแน่นอน เอาเรื่องของผู้ชายไปก่อนเถอะหาไม่เจอหรอกพี่ มา พี่เกลได้ไหมพี่เกล8862431พี่ใครจะเข้ามาเร็วๆ
พี่หวานแหวพูดมาเชิญผมด้วย
ไหนอะใครอะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร พี่แบมเหรอหรือใครพี่ปูยู เชิญหมดเลยแล้วกันไม่รู้ใครเยอะแยะ ไป พี่ปุยฝ้ายพี่ปุยฝ้ายชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรแอดผมมาหรือยังพี่ปุยฝ้าย แอดผมมาหรือยัง ถ้ายังไม่ add ได้เลยนะ รู้ ID ผมหรือยัง รู้ ID ผมหรือยังพี่ปุยฝ้าย
เฮ้ยเน็ตตู้ดี
พี่แบมเหรอ สวัสดีครับพี่นิวเคลียร์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์พี่เกลก่อน
อยาก ให้พี่กดแรงพอดีไม่อยากเล่นแรง
อะไรนะ
อยากเล่นแรงหน่อยพี่
ก็บอกแล้วถ้าแรงพี่ต้องกดเองครับผมไม่กดนะผมขี้เกียจ
ดูไลฟ์พี่ไปเล่นไปเรื่อยเลย
ต้องกดเองครับผมแรง
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สวัสดีครับ พี่พีมาแล้วสวัสดีครับ
ได้ปืนแล้ว
ชุดพี่อย่างเท่อยากเติมบ้างไม่มีตังค์
ยิงมันไล่ทุกคน
กินเค้ก
สวัสดีครับพี่โอกิริ
ก่อนพี่
พี่โอกิริมาแล้ว สวัสดีพี่เล่ครับพี่โอกิริกลับบ้านยังอ่ะ
มีตัว
กลับบ้านหรือยังพี่โอกิริ
มีตัวพี่อยู่ในบ้านที่ผมอ่ะคนแน่ไม่ใช่บอท
ฮะ
วิ่งอ่ะได้
อะไรนะ
คนพี่คนระวังด้วยอยู่ในบ้าน
ยุงเหรอ
ไม่ใช่บอท
ไม่ใช่ยุง ไม่ใช่ยุงนะแมงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปไหนแล้วคน
พี่โอกุรีเคฟพูดไม่ได้มานานเลย
ไม่ได้มานานเลยเหรอ พี่กรีไม่ได้มานานจริงเหรอเมื่อวานก็มาไม่ใช่เหรอ
Double kill.
เมื่อวานไม่มาเหรอ
ผมแลกเฮียใจเย็น
Triple kill.
หรือแป๊บ เน็ตผมหลุด
ข้างหน้ามีคนเหรอ
เฮียผมเน็ตหลุด
ครับผมไหนวะ เจอละ มันยิงใครอ่ะตอนแรกมันยิงใครอ่ะ
Quadra kill.
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดสวัสดีพี่นัท
สวัสดีพี่แตงอ๋อนี่ไงมาแล้วมันเฮ้ยโหซ้ำไม่ทันเลย อดไม่เห็นเมื่อกี้ ร้านไม่ทันเลยอ่ะ
ให้เม็ดเดียว
ใครละ
เหมือนกับได้ยินเสียงปืนอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนปะ
รัดเสียทั้งตี้
ได้ยินเสียงปืนป่ะทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนปะ
เม็ดเดียวได้เสียทั้งตี้เอง พี่เสียงอยู่บนภูเขา
มีตัวอีกนะ
ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ ที่รถไฟเหรอไม่มีนะที่รถไฟก็ไม่มีอ่ะ
สวยรับสวย
ไม่ได้นะ
ครับ
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมพี่นัท
มาพี่แตง ได้เดี๋ยวเล่นกับพี่แบมกับพี่ปุยฝ้ายแล้วกันเกมหน้า
ขอของหน่อย
เอ๊ะ ศพหรือเปล่า เอ๊ะ
Dominating.
ใครยิงมันอะ
เฮียไปคนเดียวเฮียรู้ไหมเนี่ย
ใครยิงมันวะ อะไรนะพี่
เฮียไปคนเดียวอ่ะพี่เฮียใจเย็นดิ
ไม่เป็นไรครับผมมีแต่บอทพี่อย่าไปกลัว
กดแรงได้ไหมพี่อยากกดแรง
ได้ครับผมบอกหลายครั้งแล้วว่าได้นะกดแรงแต่ว่าต้องกดเองนะผมไม่กดผมขี้เกียจ
Unstoppable.
ผมบอกอยู่ว่าผมขี้เกียจกด
พี่เก็บกด
เพราะว่ามันรอนาน
พี่เก็บกดแล้วถ้ากดแล้วก็ไปเจอคน
ผมขี้เกียจกดไง
แล้วตอนนี้เพิ่งรีแรงเราไม่รู้ว่าจะเจอตึงขนาดไหน
กดได้ต้องกดให้ผมอ่ะต้องเป็นหัวห้องให้ผมนะ ใครจะเล่นแรงอ่ะ
เฮียกดได้แต่คนเยอะเฮียต้นซีซั่น
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดเล่นกับคนดู1
ไม่ของ
ชั่วโมงคุยกับคนดูอีก1 ชั่วโมงได้ไหม
คุยกับใครอ่ะ มีใครจะคุยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะปิดไมค์ดี
ใครจะคุยด้วยดีกว่า
มีตัว
เฮียเพื่อนปิดไมค์หมดเลย
Rampage. Killing spree.
เพื่อนเขาปิดไมค์หนีผมหมดเลย
ใครยิงอ่ะ
พี่โอกุรีเคฟพูดมีใครให้คุยด้วยทั้งชีวิตนี้
ใช่มีใครให้คุยอ่ะ
Killing spree.
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดคนดูไงว่าจะเช็คว่าเปิดกล้องได้ไหมจะวาดพี่นัท
เปิดกล้องได้ เปิดสิ
เปิดหน้าหน่อยพี่
เปิดได้เฮ้ยใครยิงอีกแล้ว
กำลังยึดจุดชุบช
เปิดหน้าหน่อยพี่อยากเห็นหน้าเราจะออก
Killing spree.
ร้อยใจเย็นทีแล้ว
เอ้ายังไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวค่อยกินมาม่าแล้วกัน
มาม่า
อยาก
เกี่ยวอะไรกับมาม่าเฮีย
ผมมากินข้าวผมมากินข้าวโชว์นะบางที
เฮีย
ถ้าคนดูบอกให้เปิดหน้าผมก็มากินข้าวนั่งกินข้าวกินลาบบางทีก็กินลาบบางทีก็กินก๋วยเตี๋ยว
เราไปเสีย
นี่โหท่าฟันอย่างเท่ใส่ชุดนี้ท่าฟันก็เท่เลยทุกคน
อันนี้ ร้านนี้เฮียเห็นไหม
เฮ้ย ใครยิงข้างหลังอะ
ไหวไหมนั่งพี่ไหวไหม
อะไรนะ
ไหวไหม
ไหวครับผมไหวไหว มีแต่บอทนะไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีคนเลย
ไว้หมดคือเจอบอทอะ
บอทล้วนๆ
ไว้หมดถ้าเจอบอท
บอทล้วนๆคนไม่มี
เล่นเล่นแล้วต้องเล่นตาย
ผมเอาสไนมาผมยังไม่ใช้เลยเฮีย
ข้างในยิงไม่ทันมั้งพี่ บอทเยอะขนาดนี้
อยากเจอคุณสักที่นึงอ่ะ ผมเห็น
ไม่ มันไม่มีคนนะดิพี่เกมนี้มีแต่บอทเนี่ย
ต้องไปแรงพี่อยากเจอคนต้องกดแรง
กดได้หมดอะผมอะแต่ว่า ต้องกดให้ผมนะผมไม่เป็นหัวห้องถ้าแรง เพราะว่ากดมันต้องกดหลายรอบนะ ขี้เกียจ
ยิงโดนบ้าง
จริงนะ
เฮียโดนมันไม่ร่วงเฮีย สวย
หมดแล้วตรงนี้อะพี่บอทหมดแล้ว
พี่เดี๋ยวบอกพี่เดี๋ยว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมมีเวลาว่างยิงโดนเล่นนะเฮีย
แบต หนอ ไม่มีแล้วบอทตรงนี้หมดเจ๊งกึ๊บ
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดได้ไหมได้ไหม
ได้
ผมอุตส่าห์เติมมาเมื่อกี้เจอบอทเต็มเต็ม
พี่หวานแหวพูดบล็อก
บล็อกอะไรอ่ะ บล็อกอีกอย่าง
ผมอุตส่าห์เติมมา500แล้วผมไม่เจอใครเลยนะผมเจอแต่บอทนะเฮีย
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดเข็มอรอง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 
ฮะอะไรโอ้โห องค์คืออะไร เจอแล้วบอท อยู่ในโดรนอ่ะ
เออเจอคนเจอคนเฮีย
คนเหรอพี่ไม่ใช่บอทเหรอ
ไม่เฮียเจอบอท
ใครยิงผมวะ
ดูไลฟ์พี่ไปด้วย ดูไลฟ์พี่ไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างโหด
ร่วง
<laughs> ผมลาดพี่เกลมา ทุกคน ผมลาดพี่เกลมา
เปิดหน้าหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับผมเดี๋ยววันไหนผมกินมาม่ากินลาบเดี๋ยว
Killing spree.
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูด105บวก78คูณ1ได้
จะเปิด
แถวแถว
เท่าไหร่
ได้หนึ่งครับ
บ้านเฮียมีไอ้ลาบด้วยเหรอผมเห็นแต่เฮียกินมาว่านะ
มิ้นกินลาบด้วยวันก่อนกินลาบแล้วนะ
ใครยิง
ทำไมเสียงพี่ลี่มันออกเกมด้วยอะพี่
ฮะเสียงผมบอกเกมคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เสียงพี่ลี่อะพี่มันอ่านแล้วมันออกไม่ในเกม
เฮียร้านผม
ผมล้านบทพี่ผมล้านบทนะใครอยู่ใกล้ผมอ่ะ ใครอยู่ใกล้ผมผมล้านบทนะทุกคน
ผมอุตส่าห์ยิงไปหนึ่งเมตรอะ ผมอุตส่าห์ยิงไปหนึ่งเมตรอะเฮียรักกันหน้าต่อตาผมเลย
พี่ต้องยิงหัวนะพี่ใช้สไนพี่ต้องยิงหัวทีเดียวตายนะผมจะไม่ลาดนะถ้าทีเดียวตาย ถ้าหลายนัดนี่ผมลาดเลยนะ
ก็ UMP ผมเบาอ่ะเฮียทำไงได้
ของอยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะเหลือ9 ตัวทุกคน9ตัวนี้
ของอยู่นี่
ผมเล่น highlight เฮียเล่นไฮโล
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
highlight ผมเล่นไม่เป็นนะผมอัดตัวอย่างเดียวอ่ะ สวัสดีครับพี่พานุ ให้ไมมิ้นเล่นด้วยได้ไหม
พี่แตงไงบีท้ายหมาแก่ยอพูดให้ไมมินเล่นด้วยได้ไหม
ไมมิ้นคือใครอ่ะ ใครอ่ะใครคือไมมิ้นอ่ะ
เสียงอะไรอะเฮีย
เสียงผมเหรอ
ไม่เสียงเพื่อนนะเออเสียงเหมือนกระตุกอะเฮีย
อ๋อเสียงเพื่อน
เหลืออีกสองตัวค่ะอยู่ไหน
โดนลัดคิวตึง
ไปหายไปไหนอ่ะ2ตัว
ยิงรถเล่นดีกว่า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
ไปกันละไปกันเลย
อ้าวตายเหลือตัวเดียว
โอ้ยเฮีย หาทั้งหมดยังหาไม่เจออะผมบอกเลย เดี๋ยว ผมเจอแล้วเฮีย
ยิงเลยพี่ยิงเลย ยิงเลย
หายไปไหนวะ
เอาเจอแล้ว
เฮีย ผมได้สองคิว
ผมได้กี่คิววะลืมดูเลย
เติมเพชรแจกค่าหน่อยดีอยากได้ค่า
เฮียร้ายหมดเลยอ่ะ
21 ตัวลาดเข้ามาทั้งนั้นนะเหรอ21ตัวลาดมันล้วนๆ
ลองกดแรงหน่อยพี่
เกมหน้าพี่เดี๋ยวเกมหน้านะเดี๋ยวให้คนอื่นเล่นธรรมดาก่อนนะเกมหน้าเดี๋ยวให้พี่เป็นหัวห้องกดแรงนะ
เคพี่ไปแล้วออกทีม
โอเค ผัดกันเอ้ย20 บาท20 บาทกี่เพชรวะ100 เพชรเหรอ20 บาท100 เพชรเองเหรอ มาไหนพี่แตงมาเลขห้องไหนครับ
พี่เอ็นเนยพูดมาแล้ว
4998532มาเร็วๆพี่แตง เดี๋ยวพี่เกลแป๊บนึงนะให้พี่แบมเล่นก่อนนะ พี่แบมก่อนนะพี่แบมก่อนนะไหนวะพี่แบมพี่แบมกับพี่แตงก่อน ไหนพี่แบมพี่แบมไปไหนวะ ไหนวะพี่แบมนี่ไง กำลังรักชมมาเร็วพี่แบม พี่แตงไหนอะพี่แตงผัดกันเร็ว พี่แตงอยู่ไหน ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจส้มพี่เนยครับหนูเองไมมิ้นมาพี่ไมมิ้นมาเร็ว แตงแล้วพี่ไมมิ้นใช่ไหม ผัดกันนะทุกคน พี่เกลผัดกันนะไหนพี่ไมมิ้นอ่ะ เอาพี่ไมมิ้นอ่ะพี่